ครับก็สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ที่ดีเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมนครราชสีมาเขาก็เล่นดีนะครับ เล่นดีแล้วก็เอ่อเราโชคดีที่โรเซตเขาไม่เจ็บด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ทำการบ้านมาพอสมควรนะครับ ก็คิดว่าเอ่อ ในรอบต่อไปก็คงประมาทเขาไม่ได้นะครับ แต่ก็ยอมยอมรับว่าเด็กคนนี้เราเล่นเล่นดีนะครับ ช่วยกันเล่นนะครับ แล้วก็กระตุ้นทีมนะครับ คิดว่า เราต้องกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ที่เราต้องต้องต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าที่หน้าเราเจอ ทีมที่เป็นหัวตารางนะครับ อย่างไดมอนด์ฟู้ดนะครับ ก็คิดว่าเอ่ออาทิตย์หน้าอยากให้แฟนคลับไปดูกันนะครับเป็นเกมที่ชิงนะครับอันดับหนึ่งของเลกที่สองนะครับ แล้วก็ไฟนอลโฟร์ด้วย ก็คิดว่าแฟนคลับทั้งสองทีมนะตามไปเชียร์ที่ยิมเนเซียมนิมิบุตรนะครับ หรือถ้า ใครไม่ไปก็ดูทาง ทรู ไอ ดี นะครับ เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนดูเกมที่สนุกนะครับ ก็ติดตามเนี่ยเชียร์รักใคร นะครับ ก็เชียร์คนนั้นนะครับ รักทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นนะครับ ขอบคุณครับ